สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ทางคลื่นความถี่ FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้ดิฉันศรีสุดาพุ่มชม อาจารย์สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส ภาควิชาภาษาตะวันตก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ครั้งก่อนดิฉันนำเสนอดอกไม้ในสำนวนภาษาฝรั่งเศส ตอนที่ 1 ไปแล้ว มีสำนวนต่อไปนี้นะคะ Être fleur bleue มีอารมณ์อ่อนไหวมากจนถึงขั้นไร้เดียงสา นะคะ สำนวนที่ 2 Faire une fleur à quelqu'un มอบสิทธิพิเศษให้ใครบางคน ช่วยอะไรใครบางคนโดยทำบางอย่างให้คนคนนั้น Fine fleur ก็จะแปลว่าส่วนที่ดีที่สุดที่ประณีตงดงามที่สุดนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับส่วนอื่นๆทั้งหมด สำนวนที่ 4 นะคะ S'envoyer des fleurs จะแปลว่าชมตัวเอง พูดโอ่ โอ้อวดตัวเอง สำนวนที่ 5 Charrier dans les bégonias นะคะ จะแปลว่าพูดเลยเถิด พูดเกินจริงไปเยอะมาก สำนวนที่ 6 Être d'une discrétion de violette จะแปลว่าทำทุกอย่างเพื่อให้โลกลืมนะคะ เพื่อให้ถูกผู้อื่นลืมนะคะ ระมัดระวังตัวมาก สำนวนที่ 7 นะคะ Pas de rose sans épines หรือ Il n'y a pas de rose sans épines นะคะ เป็นอุปลักษณ์ที่สื่อให้เห็นว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ เหมือนดอกกุหลาบที่เป็นดอกไม้ที่สวยงามที่สุดชนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็มีหนามแหลมคมที่ทิ่มแทงนิ้วเราให้เจ็บหรือเลือดไหลได้ สำนวนนี้ก็จะคล้ายคลึงกับสำนวนเหรียญมีสองด้านนะคะ หรือ toute médaille a son revers ต่อมาสำนวนที่ 8 นะคะ Voir tout en rose สำนวนนี้นะคะก็คือความหมายจะแปลว่ามองแต่ด้านบวกของชีวิตนะคะ ไม่ได้พิจารณาถึงปัญหาเลย ส่วนสำนวนสุดท้ายที่นำเสนอไปนะคะก็คือ voir la vie en rose นะคะ ก็จะแปลว่ามองเห็นชีวิตเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะ มองเห็นแต่สิ่งสวยงามหรือบางครั้งก็คือเลือกที่จะมองแต่มุมที่จะทำให้ใจเป็นสุข ครั้งนี้ดิฉันจะขอนำเสนอสำนวนหรือกลุ่มคำที่ประกอบด้วยคำว่ากุหลาบนะคะคำว่ากุหลาบหรือ une rose นะคะ มักจะใช้เป็นอุปลักษณ์ มีความหมายโดยในสื่อถึงความสุข ความสำราญนะคะ อย่างที่ท่านทราบดี ดอกกุหลาบเนี่ยเปรียบเหมือนราชินีแห่งมวลดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้โปรดของพระราชา เป็นสัญลักษณ์ของความงาม ความบริสุทธิ์ ความบอบบาง นอกจากนี้ดอกกุหลาบยังถูกนำไปเชื่อมโยงกับการเลี้ยงฉลอง และความรักนะคะ ในยุคกรีกโรมันก็เคยมีหลักฐานการทำที่นอนด้วยกลีบกุหลาบนะคะ มีตำนานเล่าว่าพระนางคลีโอพัตรา ขอให้โรยกลีบกุหลาบบนพื้นนะคะ หนาถึง 50 เซนติเมตร เพื่อให้ใครก็ตามที่ล้มตัวลงนอนเนี่ยรู้สึกนุ่มสบายนะคะ สำนวนแรกนะคะ à l'eau de rose นะคะ à l'eau de rose l'eau de rose ก็คือน้ำดอกกุหลาบนะคะ ถ้าแปลตามตัวอักษร à l'eau de rose เป็นใช้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ในความหมายว่าประโลมโลก เพ้อฝัน เช่นนวนิยายรักนะคะ ภาษาฝรั่งเศสจะใช้คำว่า un roman d'amour หรือ un roman à l'eau de rose นะคะ ความหมายของคำว่า à l'eau de rose ภาษาฝรั่งเศสก็คือเท่ากับคำว่า sentimental fade trop facile qui manque de vigueur หากคุณผู้ฟังเป็นคอนิยายนะคะ คงจะทราบดีว่า ปมเรื่องในนิยายรักเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีความสลับซับซ้อนเท่าใดนักนะคะ เน้นอ่านเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจเป็นหลัก สำนวนถัดมานะคะ être frais comme une rose นะคะ ความหมายตามตัวอักษรก็จะแปลว่าสดชื่นเหมือนดอกกุหลาบนะคะคำว่า frais เป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่าสดชื่นนะคะ จะเห็นได้ว่าสำนวนนี้เป็นความเปรียบ มีความหมายว่ามีผิวพรรณผุดผ่อง เปล่งปลั่งเยาว์วัยนะคะ ที่สะท้อนถึงการมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีการพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ คำแปลภาษาฝรั่งเศสก็คือ avoir un joli teint avoir l'éclat que donne la jeunesse la santé le repos นะคะ สำนวนนี้มีที่มาจากแวดวงพฤกษศาสตร์นะคะ ก็อย่างที่ทราบดีว่า ดอกกุหลาบเนี่ยเป็นดอกไม้ที่กลีบบอบบางนะคะ มีกลิ่นหอม มีสรรพคุณบำรุงความงามได้นะคะ สำนวนถัดมานะคะ ne pas sentir la rose นะคะ ne pas sentir la rose ne pas คือไม่นะคะ sentir แปลว่าดมหรือได้กลิ่นนะคะ ความหมายตามตัวอักษรก็คือไม่ได้กลิ่นกุหลาบนะคะ อีกนัยยะหนึ่งก็คือมีกลิ่นเหม็นนะคะ กลิ่นเหม็นกลิ่นไม่สะอาด เช่นกลิ่นตัวนะคะ ภาษาฝรั่งเศสก็คือจะใช้ว่า sentir mauvais นะคะ เช่นหากคุณผู้ฟังเคยขึ้นรถโดยสารประจำทางในเวลาหลังเลิกงาน และรถแน่นมากเนี่ยนะคะ จมูกเราก็อาจจะได้ รับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำนวนถัดมานะคะ être couché sur un lit de rose être couché sur un lit de rose นะคะ être couché เนี่ยนะคะจะบอกสภาพนอนนะคะนอน sur แปลว่าบนนะคะ un lit de rose ก็คือ เตียงที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ดังนั้น être couché sur un lit de roses ก็จะแปลตามตัวอักษรได้ว่า นอนบนเตียงที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ความหมายโดยในก็คือมีความสุข นะคะ อยู่ในสถานะที่สะดวกสบาย มีทรัพย์สินพร้อมพรั่งอุดมสมบูรณ์ นะคะ ความหมายภาษาฝรั่งเศสก็คือ être heureux être dans une situation confortable être dans l'abondance บางครั้งนะคะเราจะพบสำนวนนี้ในรูปปฏิเสธนะคะ ก็คือ ne pas être sur un lit de roses ne pas ใส่เข้าไปก็คือแปลว่าไม่นะคะ ไม่ได้อยู่บนเตียง ที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ คุณผู้ฟังคงจะเดาความหมายได้ ก็คือตรงกันข้ามกับสำนวนก่อนหน้านี้นะคะสำนวน ne pas être sur un lit de roses ก็จะแปลว่าประสบความยากลำบากนะคะ หรือ être dans une situation pénible นะคะ ต่อมาสำนวน envoyer quelqu'un sur les roses นะคะ envoyer quelqu'un sur les roses envoyer นะคะ เป็น verb ก็จะแปลว่าส่งนะคะ quelqu'un ใครบางคน sur บนนะคะ les roses ก็คือจะแปลว่าดอกกุหลาบหลายดอก ความหมายตามตัวอักษรของสำนวน envoyer quelqu'un sur les roses นะคะ จะแปลว่าโยนใครลงไปบนดอกกุหลาบ หรือส่งใครลงไปบนดอกกุหลาบนะคะ ความหมายโดยในก็คือกำจัดคนที่สร้างความรำคาญนะคะ ด้วยการตัดบท ให้คำตอบห้วนๆนะคะ สำนวนนี้ปรากฏในศตวรรษที่ 19 นะคะ โดยมาจากไอเดียที่ว่าเมื่อเราถูกใครบางคนรบกวนหรือสร้างความรำคาญใจเนี่ย เราจะโยนใครคนนั้นลงไปบนดอกกุหลาบ ด้วยความหวังว่าคนคนนั้นคงจะถูกหนามกุหลาบตำอะค่ะ คำแปลภาษาฝรั่งเศสนะคะ จะใช้ว่า se débarrasser de façon expéditive d'une personne gênante envoyer promener quelqu'un สำนวนถัดมานะคะ découvrir le pot aux roses นะคะ découvrir le pot aux roses คำว่า découvrir นะคะ ก็จะแปลว่าพบ ค้นพบ le pot หรือ le pot aux roses นะคะ pot แปลว่ากระถาง le pot aux roses ก็คือกระถางกุหลาบนะคะ ดังนั้นนะคะ ความหมายโดยรวมของ découvrir le pot aux roses ก็จะแปลว่าค้นพบหรือพบกระถางกุหลาบ ความหมายโดยใน คือค้นพบความลับที่ใครปิดบังหรือซ่อนเร้นอยู่นะคะ ค้นพบความจริงโดยบังเอิญ ภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า découvrir un secret que cache quelqu'un สำนวนถัดมานะคะ มาจากควิเบกประเทศแคนาดานะคะ ซึ่งควิเบกเนี่ยถือเป็นภูมิภาคหนึ่งในแคนาดาที่ยังพูดภาษาฝรั่งเศส และใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการอยู่นะคะ ก็คือสำนวน un vieux rosier ne se transplante pas คำว่า un rosier นะคะ เมื่อกี้เรารู้จักคำว่า rose นะคะ une rose ก็จะแปลว่ากุหลาบ ดอกกุหลาบนะคะแต่ทีนี้ถ้าเป็นต้นกุหลาบเนี่ยนะคะจะเป็น un rosier นะคะ vieux ก็จะเป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่าแก่เก่า เพราะฉะนั้น un vieux rosier ก็คือ กุหลาบที่ปลูกมานานแล้วนะคะ Ne se transplante pas ก็คือจะแปลว่าที่ไม่สามารถย้ายหรือถ่ายโอนได้นะคะ โดยรวมนะคะ สำนวน un vieux rosier ne se transplante pas เนี่ยนะคะก็จะแปลว่า ต้นกุหลาบที่เทื้อที่ปลูกมานานเนี่ยไม่สามารถย้ายไปปลูกที่ใหม่ได้นะคะ transplanter เป็น verbe ที่น่าสนใจนะคะก็คือหากใช้กับต้นไม้ก็จะแปลว่าย้ายต้นไม้จากที่หนึ่งไปปลูกอีกที่หนึ่ง ถ้าใช้กับอวัยวะนะคะเช่นเปลี่ยนถ่ายหัวใจก็จะแปลว่านะคะย้ายหัวใจที่อยู่กับคนคนหนึ่งไปไว้กับอีกคนคนหนึ่งนะคะ กลับมาที่สำนวน un vieux rosier ne se transplante pas เนี่ยนะคะ ต้นกุหลาบที่เทื้อปลูกมานานเนี่ยไม่สามารถย้ายไปปลูกที่ใหม่ได้ ความหมายของสำนวนนี้นะคะก็คือ หลังจากที่คนเราเนี่ยอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นระยะเวลานานนะคะ เราก็จะมีความคุ้นชินยึดติดกับสิ่งเดิมๆขนบเดิมๆ จนทำให้ขาดความสามารถหรือทักษะที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงหรือความท้าทายใหม่ที่เข้ามา ให้เข้ากับสถานที่ใหม่หรือสิ่งแวดล้อมใหม่นะคะ ความหมายภาษาฝรั่งเศสของสำนวน un vieux rosier ne se transplante pas นะคะก็จะแปลว่า après un certain temps il est difficile de se réadapter dans un autre lieu et environnement วันนี้นะคะดิฉันจะขอจบรายการด้วยวรรคหนึ่งของเพียร์เดอคงซานะคะซึ่งเป็นกวีเนี่ย เขาได้เขียนไว้ในบทกวีที่ชื่อ Sonnet pour Hélène ในปีคริสตศักราช 1578 นะคะ ว่า Vivez, n'attendez à demain, cueillez dès aujourd'hui les roses de la vie ความหมายก็คือจงใช้ชีวิตขณะปัจจุบันให้เต็มที่ นะคะไม่ต้องรอคอยวันพรุ่งนี้หรืออนาคต เก็บเกี่ยวกุหลาบแห่งชีวิตให้มากที่สุดตั้งแต่วันนี้ สวัสดีค่ะ